อ๋อสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่วงเช้าขออนุญาตนะครับ รดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเปิดร้านกันนะครับ น้ำต้นไม้ก่อนนะครับ เช้าเช้านะครับ ต้นไม้ก็มีหลากหลายนะครับมีทั้ง ไม้ป่าไม้ผล ไม้มงคลนะครับ โอ้ยมดแดงเยอะ ไปดูฝั่งโน้นกันนะครับ ก็มีทั้ง ไม้มงคลนะครับ อันนี้ก็เป็นออมชมพูนะครับนี่ ต้นโต ส่วนนี้ก็เป็นต้นมะริด ที่ผมกำลังรดอยู่นี้ก็เป็นต้นมะริดนะครับ อายุสองปีนะครับ เลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆครับตอน สั่งมาซื้อมานะครับ ยังแบเบาะเลยนะครับ ได้สามใบสี่ใบ เลี้ยงสองปีแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปลงปลูกเลยนะครับ แต่มีทั้งมะลุดละมุดนะครับ ละมุด เช้าเช้าก็มารดน้ำก่อนนะครับ อากาศสดชื่นนะครับสดชื่น <laughs> สดชื่นมากนะครับ โอ้นี่ก็ ช่วงนี้ก็ฝนไม่ค่อยตกนะครับฝนไม่มีนะครับก็ต้องมารดน้ำ อย่างนั้น ไม่รอดแน่นะครับ ทักทายตอนเช้านะครับตอนเช้า อากาศสดชื่นมากนะครับ งานอดิเรกนะครับตอนเช้า อาจจะมีรดต้นไม้บ้างนะครับ เปลี่ยนถุงบ้างนะครับ ต้นไม้นะครับ สดชื่นสดชื่นเพื่อนๆนะครับสดชื่นนะครับ ทักทายครับทักทาย ทักทายตอนเช้านะครับ ทักทายกับสายน้ำเย็นตอนเช้านะครับ ครับก็เสร็จประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ตอนตอนนี้ก็มีลูกค้ามารอแต่เช้าเลยนะครับมารอ ตัดผมนะครับ แล้วผมก็ขออนุญาตปิดจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันที่ร้านนะครับวันนี้นะ